ในงานของเรานะคะ ซึ่งหลาย ๆ คนบอกว่าเฮ้ยเดินเข้ามาภายในงานกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมแล้วก็แฟรนไชส์ปีที่แปดแบบนี้แล้วเนี่ยด้านหน้าฮอสามนะคะ เจอกับเราสองคนนะ
เซ็นไหมคะว่าต้องมันโตขึ้นมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับจำนวนของบาริสต้าในประเทศไทย
ผมว่า ผมว่ามันทวีคูณนะฮะแล้วมันก็ไม่มีคำว่าเพียงพอเลยครับ
สองเท่า สองเท่าตัวไม่พอ
ใช่ครับกับอาชีพสายนี้ด้วย
กับอาชีพสายนี้
นะครับ
มันโตตามของจำนวนร้านกาแฟปะคะคาเฟ่ปะคะ
มันตอนนี้มันผลิตผมบอกตรงตอนนี้ที่ถึงที่ขาดแคลนสุดของประเทศไทยก็คือแรงงานบาริสต้าที่
ค่ะ
ที่มีคุณภาพนะครับมันไม่เพียงพอกับตลาดที่ต้องการเพราะว่า demand ของคนผู้บริโภคมันเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับตอนนี้ตลาดแรงงานมันเป็นคือว่ามันแต่มันพัฒนาอีกแบบหนึ่งแต่มันก็ยังยังไม่ถึงที่ควรนะฮะ
ค่ะ อืมอืมอืม
และถามว่าไปได้ไกลไหมไปได้สุดยอดมากครับจะเผลอจะแซง แต่หลายชาติด้วยครับอย่างออสเตรเลียนะครับของเขาเนี่ยก็ประชากรแค่อยู่ที่ยี่สิบล้านคนเขาพัฒนาเท่าตัวแต่เมืองไทยจะเท่าตัวก็เป็นร้อยกว่าล้านแล้วนะครับ
อืมปัจจุบันจำนวนบาริสต้าบ้านเรามีตัวเลขไหมคะอยู่ที่ประมาณ
ไม่มีที่แน่นอนครับผมคิดว่าไม่พออย่างเดียว
หลักหมื่นถึงไหมคะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอคะห้าพันอ่ะเต็มที่
ครับ มากกว่า ห้าพัน
มากกว่าห้าพันทีนี้ความต้องการคือมากกว่าสองเท่าตัวเลย
ครับ โอ้ต้องมาเป็นสิบเท่า
หรือสิบเท่า
ถึงเป็นแสนก็ไม่พอครับ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะร้านกาแฟมันโตขึ้นเรื่อยๆครับ
ร้านกาแฟโตขึ้นเรื่อย
นะครับแล้วตอนนี้บอกตรงฮะกาแฟเนี่ยเป็นยาเสพติดที่ถูกกฎหมายที่สุดแล้ว และทุกคนไม่
ๆฉันอยากโค้ดคำนี้นะแต่
นะครับแล้ว
มันยังเขียนในข่าวมันไม่ได้นะคะ
ถ้าเราไม่กินเราอยู่ได้แต่กินเข้าไปแล้วหยุดไม่ได้
อ
เพืราะมันก็จะไม่ตื่นถูกไหมฮะ
ม อืม
อย่างบางคนกินเนี่ยกินข้าวเรากินแค่จานเดียวอิ่มแต่กาแฟกินแก้วเดียวบางคนอยู่ไม่ได้ต้องกินสองแก้วสามแก้ว
ไม่ไม่ได้ต้องอ๋อเพราะว่าอัตราการบริโภคมันเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะไลฟ์สไตล์
ถูกต้อง ใช่ครับไลฟ์สไตล์อย่างนี้แล้ว
ต้อง consume ประมาณสองถึงสามแก้ว
ต่อวัน
สำหรับคนออฟฟิศ
ผมว่า อนาคตเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะฮะคนไทยจะดื่มกาแฟคนละแก้วต่อวัน
เฉลี่ย
คิดเอาสิครับเฉลี่ยฮะ
คนไทย
ในอนาคตนะครับ
หนึ่งแก้วต่อวันหกสิบล้านคนน่ะเหรอคะอันนี้มองเป็นโอกาสได้ไหมคะ
นะครับ ครับ อะไรนะฮะ
มองเป็นโอกาส
ผมว่าไม่เกินห้าปีครับ
ห้าปี คนไทยจะบริโภค
หนึ่งคนต่อหนึ่งแก้วโดยเฉลี่ย
อืม
คิดดูนะฮะหกสิบล้านแก้ว คนจะชงหกสิบล้านแก้วได้กี่คนนะครับ
หกสิบล้านแก้ว เพราะฉะนั้นมันก็คือโอกาสของตลาดร้านกาแฟอย่างนี้เหรอ
ครับ แต่ก่อนเราเป็นแต่ก่อนแต่ก่อนไปฮะเขาบอกว่าเปิดร้านกาแฟเนี่ยนะครับจะรวยยากเดี๋ยวนี้ฮะเปิดร้านกาแฟเมื่อรวยทุกคนเลยครับ
เปิดร้านกาแฟรวยทุกคน
หนึ่งมันไม่เหมือนกับขายกะเพราไก่ไข่ดาวนะ อันนั้น
ไม่เหมือนเหมือนไหม
หมูก็ต้องสดไก่ก็ต้องสดเสียโกงเสียแก๊สไม่เหมือนฮะอันนั้น cost มากกว่าด้วยร้านกาแฟ
เหมือนไหม เขียนไม่เหมือน
cost น้อยลงทุกวันนี้กินกะเพราไก่ไข่ดาวราดข้าวห้าสิบบาทพ่อด่าเกือบตายแต่กาแฟแก้วละห้าสิบบาททุกคนเฉยๆ
อ๋อ
สังเกตไหม
เชฟเอ้ยไม่ใช่บาริสต้าคะเรียนถามถ้าเปิดร้านกาแฟหนึ่งร้านเนี่ยทุนตอนนี้มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ
มันขึ้นอยู่ที่ว่าทีมของเราอะฮะเป็นแบบไหนด้วยนะครับถ้าอุปกรณ์เครื่องใช้เนี่ยมันมันก็มีคอร์สมาตายตัวอยู่แล้วและตอนนี้ระดับของเราอะจะมีเครื่องเล็กเครื่องใหญ่เล่น
ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ